ครับ ตอนนี้เราก็มาแวะที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับ สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ รถจากไอ้น้ำนะครับ เลขที่สองเจ็ดสี่นะครับ จะอยู่ที่หัวสถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับ ศิลาอาสน์นี่ก็จะถือเป็นเป็นจุดนะครับ เป็นจุดที่ เอ หัวรถจักรแอสตอมสี่สี่สองศูนย์นะครับทำขบวนหนึ่งศูนย์แปดนะครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปด ตอนนี้เข้าชานชาลาของสถานีศิลาอาสน์เรียบร้อยนะครับ รถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับเด่นชัยกรุงเทพนะครับ ที่นี่จะจอดนะฮะจะจอดรถไฟจะจอดสิบนาทีนะครับประมาณสิบนาทีนะครับที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับก่อนจะไปที่สถานีรถไฟอุตรดิตถ์เป็นสถานีต่อไปนะครับ จังหวะที่เรามาแวะสถานีศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะที่รถขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ ก็เข้าเทียบชานชาลาของสถานีพอดีนะครับรถเร็วหนึ่งศูนย์แปดเด่นชัยกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็มีขบวนนะครับ มีตู้โดยสารนะครับปรับอากาศชั้นสองนะครับรถตู้ปรับอากาศชั้นรถตู้อีกแล้วตู้ปรับตู้โดยสารปรับอากาศชั้นสองนะครับนะพูดผิดพูดถูก แล้วก็พ่วงด้วยขบวนนะฮะอันนี้จะเป็น ขบวนรถ อ่ารถนั่งพัดลมนะครับ รถนั่งพัดลมชั้นสองนะครับ แล้วก็ โบกี้ชั้นสามนะครับช่วงนี้เราไปดูตัวสถานีศิลาอาสน์กันดีกว่านะครับผมก็เคยเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะบอกตรงเลยว่ามาครั้งแรก ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราถ่ายอยู่ที่สถานีเด่นชัยนะครับ ขบวนนี้ก็ออกเดินทางมาพอดีตอนประมาณหนึ่งทุ่มห้านาทีนะครับเราก็ขับรถมาตามเส้นทางนะครับเด่นชัย อุตรดิตถ์นะครับแล้วเราก็แวะเข้ามาที่สถานีศิลาอาสน์นะครับ มีศิลาอาสน์ก็แยกจากถนนหลักนะเข้ามานิดนึงนะครับ เราก็มาถึงก็พอดีเลยนะครับเราจอดรถขบวนรถเร็วนะฮะหนึ่งศูนย์แปดก็เข้าสถานีพอดีเหมือนกันนะครับ ก็ออกจากเด่นชัยมาขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดก็ไม่ได้จอดที่ไหนนะครับก็มาจอดที่สถานีศิลาอาสน์เนี่ยเป็นสถานี แรกนะครับจากที่นี่ครับตัวสถานีศิลาอาสน์นะครับ มีใครทราบประวัติบ้างไหมครับว่าน่าจะเก่าแก่นะครับแล้วก็ไปนะครับห่างจากสถานีอุตรดิตถ์เนี่ยนิดเดียวเองนะครับ ห่างกันไม่กี่กิโลเอง ตัวสถานีนี่เรียกว่าใหญ่โตโอโถงนะครับสะอาดสะอ้านนะครับสถานีรถไฟ ในหัวเมืองต่างๆเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสวยงามสะอาดสะอ้านเลยแหละนะครับด้านนู้นจะเป็น ห้องน้ำนะครับห้องสุขานะครับ มีตู้บริการต่างๆนะครับ อันนี้เป็นตารางค่าโดยสารนะครับนู่นห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่ด้านด้าน ด้านอ่าด้านท้ายของสถานีนะครับทางทางทิศเหนือนะครับต้องเรียกว่าทางทิศเหนือ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่ได้รับรางวัลนะครับสถานีศิลาอาสน์เนี่ย สุขา สุขาระดับเขตเลยนะครับ สุดยอดสุขาระดับเขต ก็จอดนานหน่อยนะครับสถานีศิลาอาสน์ นี่มีตู้ขายกาแฟด้วยนะครับสารพัด ด้านในสถานีนะครับโอ้โห บอกได้เลยว่าแบบโอโถงสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับแล้วก็มีเนี่ยฮะตารางนะครับตารางรถไฟนะครับ มีทั้งขบวนท้องถิ่นขบวนรถเร็วขบวนรถด่วนขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ อืม นี่ครับ ขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดที่เห็นจอดอยู่นะครับจอดสิบนาทีนะครับที่นี่จอดสิบนาทีส่วนใหญ่ก็จะจอดสิบนาที นะครับ สิบนาทีแปดนาที นะครับสิบนาทีแปดนาทีสิบนาทีแปดนาที นะครับ สวยมากเลยนะครับสถานี พาเดินชมรอบๆนะครับอันนั้นจะเป็นห้องขายตั๋วนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของสถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าสถานีกัน นี่ครับด้านหน้าสถานีนะครับ เรียกว่า นี่ครับด้านนี้จะเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับอันนี้เป็นถนนเส้นที่จะไปลับแลนะครับหนึ่งศูนย์สี่ห้าใช่ไหมครับ นี่ครับอันนี้ตัวสถานีรถไฟนะครับ สถานีศิลาอาสน์นะครับ นี่ครับ ตัวสถานีนะครับด้านนอกนะครับ มี หลังคาด้วยนะครับมีหลังคาด้วย นะครับสำหรับเวลาเข้าไปส่งผู้โดยสารนะครับฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ มีทางเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยตรงข้ามมีร้านค้าด้วยนะมีร้านอาหารนะครับมีที่พักด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้เวลาที่ขบวนจะต้องออกไปแล้วนะครับ คลิปนี้ถ่ายกันยาวๆไปเลยนะครับถ่ายกันยาวๆไป จุดนี้จะเป็นจุดรับส่งสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานไม่ใช่รถยนต์รถจักรยานยนต์หรือสินค้าต่างๆที่มีชิ้นใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าขบวนหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยจะมี ตู้ตู้ที่ ตู้พัสดุใช่ไหมฮะตู้ที่สามารถบรรทุกสัมภาระได้นะครับ นะครับ ศิลาอาสน์นะครับไปที่อุตรดิตถ์นะครับสองกิโล สามร้อยแปดเมตรนะครับระยะทางนะครับ ศิลาอาสน์ไปอุตรดิตถ์นิดเดียวเองนะครับวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะตู้ปรับอากาศน่าจะเต็มนะ แต่วันนี้ว่างนะครับ ถ้าน้องไม่ผิดนะครับตรงนั้นจะเป็นตู้เติมน้ำมันนะครับรู้สึกว่าหัวรถจักรอัลสตอมจะเติมนั่นนะฮะเติมน้ำมันอยู่นะครับถึงได้จอดนานนะครับจอดนานเพราะว่าต้องเติมน้ำมันนะครับเพราะว่าที่ศิลาอาสน์เนี่ยจะเป็น ที่ตั้งของศูนย์บำรุงทางภาคเหนือด้วยนะครับแล้วก็จะมี น่าจะมี อ่า เรียกว่า ศูนย์ศูนย์ซ่อมใช่ไหมฮะ โรงซ่อมหรือว่าน่าจะมีจุดบริการเรื่องเกี่ยวกับ รางรถไฟนะครับของทางภาคเหนือนะครับ ก็เยอะนะฮะใหญ่นะครับชุมทางศิลาอาสน์ไม่ใช่ชุมทาง สถานีศิลาอาสน์ต้องเรียกนี้เนาะ ก็ธรรมดานะครับไม่ค่อยได้มี โอกาสถ่ายคลิปรถไฟนะครับนานๆจะได้ถ่ายสักทีอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็เอาว่าเป็นเข้าใจตาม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 นั้นนะฮะตามเข้าใจตรงกันว่าเรียกว่า อาจจะเรียกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้น่าจะเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับอาร์สตอมนะครับสี่สี่สองศูนย์นะครับวันนี้ ทำขบวนหนึ่งศูนย์แปดนะครับเด่นชัยกรุงเทพรถเร็วนะครับ รถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ ก็คนรักรถไฟนะครับ ธรรมดานะครับ เห็นที่ไหนก็อยากจะไปถ่าย เห็นที่ไหนก็อยากจะไปดูนะครับ ที่ที่เราไม่เคยไปนะฮะ อย่างศิลาอาสน์เนี่ย ได้ยินชื่อนะครับ รู้นะ มีรถไฟมาที่สถานีนี้นะครับ แต่ว่าไม่เคยมา วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยต้องขอแวะดูสักหน่อยนะครับ รถจักรไอน้ำเลขที่สองเจ็ดสี่นะครับ เลิกใช้งานไปเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ มันยังไม่เกิดเลย นะครับ เคยใช้ในแขวงการทางบางซื่อนะครับ ใช้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ ครับ ขณะนี้สัญญาณไฟเขียวนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ รถเร็วเด่นชัยกรุงเทพนะครับ อ่ะ ออกจากชานชาลานะครับ สถานีรถไฟ ศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไว้ติดตามกันกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมี สถานีไหนอีกนะครับ